Peggy eighteen.
บนพื้นแผ่นดินนี้ ข้าคือขวานหนาม ส่วนหนึ่งข้าอยากจะต่อสู้ และขับไล่ พวกต่างด้าวไปหมด แต่อีกส่วนหนึ่งของข้า เป็นพวกต่างด้าวเช่นเดียวกัน ในนามของอิสรภาพ ข้าจะขอต่อสู้กับศัตรู และจะตามไปทุกหนทุกแห่ง ในขณะที่เหล่าบุรุษผู้กล้ากำลังจารึกหน้าประวัติศาสตร์อยู่ อนาคตของแผ่นดินเรา ขึ้นอยู่กับ พวกที่เป็นอิสรภาพอย่างแท้จริง